ครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพ ผมแล้วก็กราบขอบคุณผ่านท่านประธานไปยังท่านประธาน กรรมาธิการการดำรงจันทิกที่กรุณามอบหมายให้ให้ผมมา แถลงถึงการศึกษาของคณะกรรมาธิการ ในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่หนึ่งซึ่งดูแลกสมและกกตของท่านของท่านประธานนะ ก็ท่านประธานก็จะมักจะมีคำแนะนำให้ผมเสมอ หวังว่าวันนี้ท่านจะกรุณาให้ให้คำแนะนำเช่นเคยก็เราจะมีเอกสารที่จริงทางกสมได้เสนอรายงานออกมาสองฉบับ ก็คือฉบับนี้คือผลการปฏิบัติงาน กับอีกฉบับหนึ่งคือรายงาน รายงานสถานการณ์ สิทธิสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยซึ่งซึ่งซึ่งจะไปอยู่ในความดูแลของกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนและ และการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งคงจะตามมาทีหลังอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงมีความเกี่ยวเนื่องกันมากพอสมควร ฉะนั้นเอกสารที่ทางที่ประชุมวุฒิสภาจะจะมีอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะต้องพิจารณาเนี่ยก็คือเอกสารรายงานของของทางกสมที่ที่ท่านประธาน พรประไพแล้วก็ท่านกสมวสันต์ได้กรุณาเล่าให้ฟัง ที่จริงนั้นเนี่ยที่ท่านวสันต์พูดน่ะมันเยอะกว่านี้นี้ มันเยอะแล้วก็มีหลายอันที่ท่านทำ PowerPoint ออกมาได้ชัดเจน ดีกว่าในรายงานนี้ซะอีกรายงานนี้ดีแล้วนะแต่ท่านมีเวลาทำเนี่ยท่านทำได้ดีดีกว่าในนี้ซะอีกเนี่ยแล้วก็มีตัวรายงานสีฟ้าของกรรมาธิการนะครับซึ่งแน่นอน ทางสมาชิกอาจจะไม่จำเป็นต้องไปไปไปอ่านทั้งหมดแต่ว่าดูดูดูเฉพาะไอ้ส่วนหน้านะครับที่เป็นบทสรุปผู้บริหารที่จะเป็นบทสรุปของของข้อเสนอของกรรมาธิการทั้งหมดแล้วก็แถมท้ายแน่นอนของสตง นะครับซึ่งซึ่งก็ ส่งมาเดือนกุมภาก็จริงแต่ว่าแน่นอนก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ในเล่มเดียวกันได้เพราะว่าทางกสมมีกฎหมายกำหนดว่าให้รายงานเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันซึ่งท่านก็ทำเสร็จนะครับก็ขออนุญาตต่อที่ไปที่สไลด์ ในในหน้าถัดไปเลยครับ ก็ ทาง ทางกสมเสนอรายงานนี้ก็มาถึงวุฒิสภาเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาซึ่งก็ตรงตาม ระยะเวลาที่กำหนดไว้ใน ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับตาม หนึ่งร้อยแปดสิบวันตามหลังจากที่สิ้นปีงบประมาณนะครับแล้วก็ต้อง เรื่องอื่นก็คงจะเป็นเรื่องที่ที่ ปลาบปลื้มชื่นชมนะครับก็มีบทสรุปผู้บริหารชัดเจนเนื้อหาสาระสำคัญที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะมีการใช้ คิว อาร์ Code เข้ามาเพื่อเพื่อที่จะสืบค้นในกรณีเรื่องเรื่องที่สำคัญสำคัญมีการเปรียบเทียบการจัดสรรงบประมาณห้าปีซึ่งก็จะได้เห็นแนวโน้มทั้งหมดนะครับทำให้ดูรายงานก็จะดูดูง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดูการวิเคราะห์อะไรได้ชัดเจนขึ้นนะครับเพิ่มเติมมีการเพิ่มเติมตารางสถิติการดำเนินงานและสัมฤทธิ์ผลของการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานระดับพื้นที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ดีมาก ในใน ประเด็นถัดไปผมขออนุญาตจะกล่าวถึงข้อสังเกตที่ท่านประธานกล้านรงค์พูดไว้ในในในสามเรื่องนะครับเป็นข้อสังเกตของกรรมาธิการเรื่องแรกนี่ก็เป็นเรื่องการแก้ปัญหาแก้ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวโดยตรงกับที่ ที่ท่าน วสันต์ไพหลีลีได้ได้พูดถึงนะฮะเรื่องสองสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ที่ท่านกังวลเรื่อง กฎหมายก็แน่นอนไม่ใช่ความกังวลของท่านนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอส ซี เอ ไอ้คณะอนุกรรมการที่ที่ที่ดูเรื่องสถานะของ องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งก็จะไป ไปมองว่ารัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเฉพาะวงเล็บสี่ซึ่งกำหนดหน้าที่อำนาจซึ่งมีทั้งหมดหกประการ แต่ประการหนึ่งเนี่ย มันไปพูดถึงการที่จะต้องชี้แจงและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องโดยไม่ชักช้ากรณีมีรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม ซึ่งก็ไปมีผู้ไปไปไปมีผู้ร้องเรียนว่ากสมจะต้องเป็นผู้ชี้แจงแทน ฝ่ายบริหารหรือไม่ซึ่งซึ่ง ทางทางกรรมาธิการก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ หน้าที่และอำนาจเหล่านั้นมันก็ไปปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วย ก็แนวคิดก็คือว่าเอ๊ะก็น่าน่าจะดูเรื่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมันน่าน่าจะง่ายกว่าที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะเพียงแต่ว่าการแก้ไขนั้นเนี่ย ก็ต้องไม่ขัดรัฐธรรมนูญฉะนั้นไปตัดไม่ได้ ข้อนี้คงจะไปตัดไม่ได้แต่ว่าทาง ทางกรรมาธิการก็เห็นว่า น่าจะลองพิจารณาขยายความ นะขยายความเหมือนเหมือนในกฎในกฎหมายหลายๆหลายๆฉบับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับเขาก็ขยายความเพื่อที่จะเห็นว่าการดำเนินการเหล่านั้นเนี่ยเป็นการชี้แจงโดยบริสุทธิ์โดยเป็นกลางไม่ได้ไปชี้แจงแทน ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารแต่อย่างใดอันนั้นคือเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองก็คือ บทบาทในเรื่อง ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เมื่อสักครู่ท่านท่านท่าน ประสานก็ได้พูดไปแล้วนะฮะแต่ท่านก็ใช้คำว่าไกล่เกลี่ยแต่ว่าในใน PowerPoint ของท่านเนี่ยใช้คำว่า ใช้คำว่า ประนีประนอม อันนี้ก็มีผู้รู้ก็ตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยประนีประนอมไม่ได้ นะเพราะมันมีผู้เสียหาย ฉะนั้น หน้าที่และบทบาทของกสมเนี่ยจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยก็คือ reconciliation เนี่ย reconcile ไม่ใช่ไม่ใช่ไป compromise เพราะว่าผู้เสียหายมันมันมันจะไปไปไปให้เขา compromise มันคงไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง เรื่องนี้ก็ได้รับทราบว่าทางกสมก็ได้ดำเนินการแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาทางกฎหมายซึ่งผมคิดว่ามันมัน มันล่าช้าเนี่ยก็ก็คิดว่าทางวุฒิสภาจะช่วยได้ในการที่จะช่วยช่วยช่วยส่งเรื่องนี้ไปให้มีการเร่งรัดในระดับรัฐบาลซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องพูดก็ต้องเรียนตามตรงตอนนี้มันก็เป็นปลายสมัยของสภาผู้แทนราษฎรฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะทันมันก็มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่หน่อยแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงต้องมีการดำเนินการต่อเนื่องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็จากการ ศึกษาของกรรมาธิการจากการตรวจค้นเนี่ย มันก็เหมาะสมนะสอดคล้องกับหลักการปารีสนะฮะแล้วก็ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับร่างรัฐธรรมนูญในในช่วงร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เห็นด้วยว่า สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันมันเหมาะที่จะให้กสมมีหน้าที่ มีบทบาทในการไกล่เกลี่ยซึ่งมันจะช่วยนะฮะเอาเรื่องลดลดไอ้ไอ้ที่มันรกสารอะไรต่างๆนี่ออกมาแล้วก็แน่นอนแต่ต้องมีข้อจำกัดนะฮะซึ่งซึ่งทางกสมมีบทบาทรู้อยู่แล้วว่าที่เกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่องสตรีเรื่องกฎเรื่องอาญารุนแรงอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ควรจะไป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 ไกล่เกลี่ยเป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน เรื่องนี้ก็มีหลายมีหลายเรื่องซึ่งซึ่งที่จริงก็ได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอดเลยนะฮะนะครับ เรื่องการแสดงท่าทีและก็การแถลงการของกสมในกรณีต่างๆเช่นการชุมนุมทางการเมืองแน่นอนก็ควรจะคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรวมทั้งทั้งเจ้าหน้าที่และสาธารณชนทั่วไปด้วยก็มีฝากมีมีผู้ฝากกรณีภาคใต้นะครับอย่างกรณีเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาใช่ไหมที่มีการ วางระเบิด วางเพลิง ร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมัน สิบเจ็ด สิบแปด จุดอะไรต่างๆมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่สุไหงโกลกนะฮะแต่ว่าทางไม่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 เห็นว่าทางกสมมี มีแสดงท่าทีออกมาในเรื่องนี้แต่ผมเข้าใจว่าได้มีการหารือในเรื่องนี้นะฮะผมก็ก็ขออนุญาตถือเป็นการส่งผ่านไอ้ความความห่วงความห่วงกังวลและความสนใจของสาธารณชนนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องความร่วมมือกับทุกสำนักงานของอันนี้ก็เป็นเรื่องของสำนักงานกับสำนักงานที่แต่จริงๆองค์อำนาจก็ก็ร่วมมือกันในอดีตนะครับมีการพบปะกันอยู่เป็นประจำแต่ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ไม่สามารถจะมานั่งทานข้าวนั่งประชุมอะไรกันได้ง่ายๆแต่ว่าผมคิดว่าคงจะได้เวลาที่ที่ คงจะต้องมีการรื้อฟื้นเรื่องนี้นะครับทั้งในระดับ องค์อำนาจเองแล้วก็ในระดับสำนักงานแน่นอนสิ่งนี้ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็ก็ขออนุญาตฝากเรื่องนี้ไว้แล้วผมคิดว่าทางกสมก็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 ดำเนินการอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการติดต่อนี่มันอาจจะไม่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 มีความ อาจจะไม่ไม่ได้พบเป็นตัวเป็นๆนะฮะอาจจะใช้วิธีประสานงาน โดยทั่วไปแต่ว่าในในในด้วยสถานการณ์สถานการณ์ที่ที่ผ่อนคลายลงไปก็ก็น่าจะ นำกลับมานะครับทั้งทั้งในระดับ องค์อำนาจและในระดับสำนักงาน เรื่องที่สามเรื่องสำนักงานภาคใต้ที่ที่ท่าน วสันต์ได้ได้กล่าวถึงนะครับก็ก็อยากจะ ให้ให้เน้นการสร้างเครือข่าย ต่างๆซึ่งผมเข้าใจว่าทางท่านกสมท่านอาจารย์สุชาติท่านทำอยู่ นะแต่ว่าก็ก็อยากให้ให้มีความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าแน่นอนเรื่องเรื่องเรื่องภาคใต้แม้ว่า สำนักงานนี้จะคุมสิบสี่จังหวัดทั้งหมดนะแต่ว่าคนก็จะไปสนใจอยู่ตรง จังหวัดชายแดนภาคใต้สาม สามจังหวัดบวกบางอำเภอในใน จังหวัดสงขลาเนี่ยฉะนั้นเนี่ยก็ การการร่วมมือ ทำงานอย่างบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆนะทั้งหน่วยงานหน่วยงาน ภาครัฐหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงาน ภาคประชาสังคม แล้วก็หน่วยงานทางวิชาการสถาบันวิชาการที่ท่านถนัดอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ให้การทำงานทำงานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสมกับ สิ่งที่ตั้งตั้งความความหวังไว้นะครับแล้วก็อยากจะอันประเด็นที่สองก็คืออยากจะให้ถอดแบบแบบติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถอดบทเรียนต่อไปเรื่อยๆในกรณีที่ว่าอาจจะมีแนวคิดที่จะมีการเปิดสำนักงาน ในภูมิภาคอื่น อย่างที่ท่านกล่าวถึงว่าการร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ ทางตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมทางอีสานแต่ปรากฏว่าเวลาท่านเปิดเนี่ยมันเปิดภาคใต้เพราะด้วยเหตุผลที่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 ท่านคงมีนะครับก็มาเปิดทางภาคใต้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนท่านก็คิดว่าควรจะไปอยู่อยู่ทางภาคใต้ก่อน แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการพัฒนาเผยแพร่รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงข้อมูล รายงานเนี่ยอันนี้ดีแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นเป็นรายงานที่ดีแล้วก็แน่นอนนะครับแต่ว่าการเข้าถึงเนี่ยมันมันบางทีมันก็อาจจะมีข้อจำกัดนะครับ แล้วก็ท่านอยู่มีเว็บไซต์แต่ว่าแน่นอนก็มีการ วิจารณ์กันในอดีตถึงการเข้าถึงของ บุคคล ที่ด้อยโอกาสนะครับเช่นเช่นที่มี พิการความพิการทางตาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งมันก็มีแนวทางอยู่แล้วแล้วผมคิดว่าทางกสมก็พยายามที่จะดูเรื่องนี้อยู่ ข้อเสนอแนะสุดท้ายก็คือการทำรายงานผลการปฏิบัติงานในปีถัดไปนะครับ เรื่องแรกก็คือ อยากให้เพิ่มยุทธศาสตร์กสมซึ่งซึ่งก็ใช้มาตั้งแต่ชุดที่หนึ่งต่อชุดที่สามชุดที่สี่เนี่ยนะครับ ในผังความเชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศเพื่อจะได้เห็นเห็นภาพรวมนะครับเพราะว่าแผนต่างๆนี่มันน่าจะ เห็น มันมันมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันสามารถเชื่อมโยงได้แล้วก็ จะเกี่ยวโยงกับเรื่องงบประมาณ นอกจากนั้นก็ยังมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะฮะซึ่งซึ่งซึ่งน่าจะ น่าจะสอดคล้องกันทั้งหมด ประเด็นที่สองก็คือควรแสดงจำนวนงบประมาณประจำปีเหลือจ่ายการนำไปใช้ดำเนินการและแผนการใช้จ่ายในปีถัดไป ผมได้รับทราบว่าทางกสมชุดนี้ก็เอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ ที่เหลือจ่ายมาก็ ปีนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ว <laughs> ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีแต่ว่าก็อยากจะให้เป็นเป็นไอเทมที่ออกมาเห็นชัดในในรายงานด้วยนะครับเพราะในทางปฏิบัติแล้วก็มักจะไม่ค่อยปรากฏแต่ไปปรากฏอยู่ในเงินฝากบัญชีธนาคารเป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งก็ น่าจะทำให้มันชัดเจนไปเลยจะได้ไม่ เกิดความโปร่งใสไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้น เรื่องที่สามคือควรเพิ่มเติมรายละเอียด งบประมาณตามยุทธศาสตร์กสมเพื่อให้ทราบการใช้จ่ายแต่ละโครงการและกิจกรรมนี่ก็เป็นคล้ายๆต่อเนื่องกับเรื่องที่หนึ่งนะครับแต่ก็แน่นอนกสมก็ใช้ยุทธศาสตร์ของตัวเองเป็นหลักก็ก็ ควรจะสามารถที่จะแสดง ตัวเลขเหล่านั้นให้ชัดเจน เรื่องที่สี่คือการพัฒนารูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่ มีจำนวนมากเป็นรูปแบบตารางแผนแผนภาพหรือว่าแผนผัง อันนี้ท่านทำแล้วท่านเมื่อสักครู่ที่ที่ท่านวสันต์ เสนอมันก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่นะฮะและหลายอย่างก็สามารถ นำมาใช้ประกอบอยู่ในรายงานได้ในรายงานนี้มีมีตารางมีกราฟมีอะไรมากอยู่ดีอยู่แล้วนะแต่ว่ามันน่าจะทำได้ได้มากขึ้นในในแง่ที่จะเป็น audio visual นะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือควรเพิ่มเติมข้อมูลการดำเนินงานของกสมสำนักงานของกสมในรูปแบบ คิว อาร์ Code ให้มากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับขอบคุณท่านประธานครับ